ดวงรายวันวันที่ 24 เมษายน 2568 ราศีธนูดวงชะตาชาวราศีธนูในวันนี้นะครับสิ่งที่ชาวราศีธนูต้องระวังนั่นก็คืออุปสรรคที่เกิดขึ้นจากตัวท่านเองนะครับประเภทเป็นการทำอะไรแล้วประมาทเลินเล่อหันซ้ายชนของตกหันขวาของก็ร่วงอะไรอย่างนี้ครับมันเลยทำให้ งานที่วุ่นวายชีวิตที่ยุ่งเหยิงอยู่แล้วกลายเป็นมีอุปสรรควุ่นวายเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีเทคโนโลยีนะครับให้ระวังหันซ้ายชนหันขวาร่วงระวังนะครับเดี๋ยวมันจะได้เสียตังค์โดยไม่ใช่เหตุนะครับเรื่องราวทางการเงินนะครับ ชาวราศีธนูนะครับต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการเบิกจ่ายการไว้ใจหรือการฝากคนอื่นนะครับอย่างเช่นฝากคนอื่นไปกดตังค์หรือว่าได้ให้ประเภทว่าช่วยโอนตังค์ให้อะไรอย่างนั้นนะครับมีโอกาสที่จะผิดพลาดแล้วพลาดและเข้าตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจำเป็นต้องโอนตังที่ไม่ใช่ธุระของตัวเองคิดดีๆก่อนนะครับหาทางเลี่ยงได้ก็หาทางเลี่ยงไปนะครับไม่งั้นละเดือดร้อนนะครับ เรื่องราวของความรักของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือการเป็นประเด็นจากคนรอบข้างอย่างเช่นไปได้ยินเรื่องนั้นมาจากคนนี้ไปได้ยินเรื่องนี้จากคนนั้นมาแล้วมันก่อให้เกิดเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งหรือพ่นไฟใส่กันแบบที่เรียกว่าทะเลาะกันจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ง่ายๆเลยครับ เรื่องราวของโชคลาภของชาวราศีธนูนะครับเป็น อะไรที่อาจโดนขัดลาภโดยคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะขัดอย่างเช่นเรากำลังจะได้งานอยู่แล้วแล้วดันมีคนโทรเข้าสายโดนตัดไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเหตุที่ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นให้ระงับอารมณ์แล้วค่อยๆลองคุยใหม่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ผ่อนหนักผ่อนเบาได้นะครับ 50-50 อย่างน้อยๆขอให้เราได้เพิ่มอีกสักหน่อยนึง โอกาสและก็จังหวะดีๆก็จะเป็นของเราครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเรื่องสติเรื่องคำพูดด้วยนะครับดวงรายวันวันที่24เมษายน 2568 ราศีมังกรดวงชะตาชาวราศีมังกรวันนี้นะครับจะมีความฮุดแบบแปลกๆขึ้นมาคนที่เหงาๆหนืดๆง่วงๆแบบเลื้อยกระดึบกระดึบกระดึบนะครับจู่ๆจะมีแรงฮึดขึ้นมาแบบแปลกๆนะครับไม่ต่างอะไรกับกินเครื่องดื่มชูกำลังทีละครึ่งโหลเลยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าดาวอุตสาหะเนี่ยส่งผลต่อชาวราศีมังกรค่อนข้างจะเด่นชัดนะครับจะลงมือทำอะไรก็ลุยได้เลยนะครับเป็นวันที่ชาวราศีมังกรนะครับเริ่มสตาร์ทจากจุดเล็กๆแล้วขยายผลไปนะครับเรื่องราวทางการเงินของชาวราศีมังกรนะครับเป็นอะไรที่ถ้า ออกลุยก็คือต้องลุยลงมือทำอะไรก็คือต้องทำคือเรียกว่าทำมันเฉพาะอย่างนะครับอย่าไปทำจับฉ่ายหลายอย่างนะครับอันนี้ล่มเกลี้ยงนะครับถ้าสมมุติว่าวันนี้จะออกไปจ่ายบิลจะออกไปจ่ายค่างวดค่ารถหรือออกไปจ่ายตลาดก็เอามันสักเรื่องหนึ่งก่อนให้เป็นเสร็จธุระไปเป็นอย่างๆไปนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับชาวราศีมังกรนะครับหลายท่าน อาจจะโดนเรื่องของการบูลลี่การแซวกันที่แซวเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาต่างๆมันทำให้เกิดการนอยได้นะครับอันนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักมันหนักบนตาชั่งนะครับไม่ได้เป็นหนักตรงอะไรส่วนไหนใครเพราะฉะนั้นคนเรามันสวยมันมั่นใจอยู่ยังไงก็สวยครับคนมันหน้าตาดีอ่ะ มันหน้าตาดีแค่ภายนอกครับคนสวยเนี่ยมันสวยที่ใจครับไม่ได้สวยที่หน้าตาเนาะ เรื่องราวของความรักของชาวราศีมังกรนะครับ หนุ่มโสดสาวโสดชาวราศีมังกรยังไม่ได้มีเกณฑ์เรื่องของความรักเด่นชัดเพราะว่าเอาเวลาไปทุ่มกับล้าน71แสนอย่างโดยเฉพาะเรื่องเงินและเรื่องโชคลาภที่ค่อนข้างชัดเจนเป็นช่วงเวลาในการแสวงหาโชคลาภหรือแม้แต่กระทั่งคนทำงานฟรีแลนซ์คนทำงาน ที่รับงานนอกต่างๆที่เป็นงานเสริมนะครับมีโอกาสได้งานเข้ามามากกว่าเพราะฉะนั้นโชคลาภจึงเป็นไปทางเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าเรื่องของความรักครับผมดวงรายวันวันที่24เมษายน2568ราศีกุม ดวงชะตาชาวราศีกุมวันนี้นะครับ อะไรที่ทำแล้วดูโดดเด่น จัดการได้จัดการนะครับหรือชาวราศีกุมท่านใดที่มีการที่จะต้องนำเสนอกับผู้บริหารนำเสนอต่อหน้าที่ชุมชนนำเสนองานวิชาการหรือว่าเป็นงานประชุมเพื่อนำเสนอผลงานวันนี้จัดให้เต็มที่เลยครับ เอาให้อลังการเอาให้สุดแม็กเลยนะครับเพราะว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับมันจะเป็นการนำเสนอความรู้ความสามารถทักษะความคิดมีพลังอะไรจะถูกฉายออกมาหมดเลยเพราะฉะนั้นฉวยโอกาสให้ดีนะครับชาวราศีกุมเรื่องราวทางการเงินนะครับ ความคล่องตัวจะค่อยๆ มีเข้ามาทีละนิดอุปสรรคก็จะเข้ามาทีละหน่อยเงินเข้ามา100แต่รายจ่ายรอ200 300แบบนี้อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคิดจะจ่ายอะไรก็ต้องระวังนะครับยังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่มีความคล่องตัวมากแต่ก็ไม่ถึงกับฝืดเคืองนะครับเรื่องราวทางการงานของชาวราศีกุมนะครับสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คืออุปสรรคซึ่งความอุปสรรคนี้ ถ้าเราทำจนสุดแล้วทำจนมีปัญหาแล้วหรือว่าทำอะไรจนหนักสุดขีดแล้วนิ่งก่อนนะครับเพราะว่าอุปสรรคตัวนี้เนี่ยมันจะบีบคั้นชาวราศีกุมค่อนข้างมาก ถ้าเหนื่อยนักก็พักซะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันกินขนมกินกาแฟกินน้ำกินอะไรก็ว่ากันแล้วหยุดนะครับหรือไม่ก็ถ้ามีปัญหาก็โยนกองตุ้มลงไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาลุยใหม่จัดการใหม่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเรื่องราวความรักของชาวราศีกุมนะครับคงมีแต่ในการ์ตูนเล่ม5บาทนะครับที่ไปเขย่าเซียมซีแล้วเจอเนื้อคู่เพราะว่าในวันนี้นะครับบางครั้งอาจจะได้รับการแนะนำจากเพื่อนหรือว่ามีการแบบรู้จักกันโดยบังเอิญผ่านเพื่อนอันนี้ถ้าถูกอกถูกใจก็ไปกันต่อนะครับไม่มีใครห้ามนะส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับมันจะเป็นอะไรที่ เหมือนกับเดาความคิดถูกว่าเอ้ยทำไมฉันอยากทำอย่างนี้ทำไมคิดเหมือนกันเลยประมาณว่าเธอคิดเหมือนฉันไหม B1 เราก็คิดเหมือนกันนะ B2 อะไรอย่างนั้นถ้าคุยกันได้เข้าใจกันดีก็ถือว่าดีนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยนี่ทำไมมันรู้ทันเราจังเลยอันนั้นก็ไม่ work นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ความคิดต้องใช้ให้ถูกและก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ตัวเรานี่แหละครับส่วนเรื่องของโชคลาภนะครับ เรียกว่าเป็นการทำเพื่อตัวเองจากจุดเล็กๆนะครับบางคนอาจจะได้โปรโมชั่นได้คูปองไปรับแลกของรางวัลนิดๆหน่อยๆหรืออาจจะไปทำเพื่อตัวเองแบบมาฉันขอไปซาลอนฉันขอไปคาเฟ่ไปกินให้มันอิ่มน้ำหน่อยขอไป งีบอยู่ในคาเฟ่ไปดื่มด่ำกับบรรยากาศหน่อยเป็นจุดที่ให้โชคลาภกับตัวเองนะครับก็คือได้รับรางวัลจากการใช้ชีวิตจากความเหนื่อยล้าอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับดวงรายวันวันที่24เมษายน2568ราศีมีนดวงชะตาชาวราศีมีนยังอยู่ในความอึกทึกคึกโครมของดาวที่ยังปูยี่ปูยำราศีมีนอยู่นะครับแต่ มันก็เริ่มค่อยๆขยับองศาแล้วดังนั้น ความตึงเครียดของงานและคนรอบข้างจะค่อยๆลดลงทีละนิดทีละนิดนะครับเรื่องราวของคนรอบข้างยังเป็นเรื่องที่ปวดหัวของชาวราศีมีนนะครับ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทั้งหมดได้เต็มที่ก็คือแค่ค่อยๆลดค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับให้คิดซะว่าก็มันเป็นของมันอย่างนั้นนะจะให้ทำยังไงล่ะและ สิ่งที่ต้องระวังนะครับระวังเรื่องของคำพูดเพราะมีโอกาสที่ระดับเสียงของชาวราศีมีนจะพุ่งปรูดขึ้นไปเรื่องของเสียงสูงเสียงดังซึ่งถามว่าตั้งใจไหมอาจไม่ได้ตั้งใจแต่มันไปของมันเองอันนี้ระวังนะครับจะนำความเดือดร้อนมาให้อย่างชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็ค่อยๆคิดค่อยๆไปค่อยๆเนิบๆนาบๆนะครับเดี๋ยวจะดีเองเนาะ เรื่องราวทางการงานนะครับถ้าจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยเพื่อนและคนรอบข้างก็อย่างที่บอกครับระวังเรื่องของเสียงเรื่องของคำพูดต่างๆมันจะทำให้เราแบบจากดีกลายเป็นร้ายจากร้ายกลายเป็นหนักเลยนะครับเรื่องราวของความรักของชาวราศีมีน รออีกนิดนะครับเดี๋ยวกำลังจะดีละเพราะว่าชาวราศีมีนหลายคนกำลังถูกจดจ้องแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลยนะบางคนอาจจะมีคนแอบรักแอบชอบอยู่แต่ยังไม่สามารถเปิดตัวยังไม่สามารถ มาให้เรารู้ได้แต่มีแน่รออีกนิดนะครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่าเป็นใคร ซึ่งมันก็มีได้ทั้งสองกรณีคือเราชอบเขากับเขาชอบเราแล้วก็เราไปชอบที่เขาชอบกันอันนี้เป็นเรื่องเลยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องห้ามใจของชาวราศีมีนนะครับก็คือไปชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว นะครับเรื่องราวของโชคลาภก็เช่นกันนะครับชาวราศีมีนมีโอกาสได้โชคลาภเป็นของเก่า ไม่ใช่ของเก่าวัตถุโบราณสมัยสุโขทัยอยุธยาเลยนะครับอาจจะเป็น ของเก่าเก็บอย่างผู้หลักผู้ใหญ่ให้พระเก่ามาเอาไว้เก็บไว้หรือว่าให้แบบของวินเทจของน่ารักน่ารักที่เก่าเก็บอาจจะได้รับการส่งต่อมาอะไรทำนองนั้นนะครับหรืออาจจะไปช้อปปิ้งสินค้ามือสองแล้วได้ของดีติดมาก็เป็นไปได้นะครับ